เบล แกให้เธอออกไปไม่ใช่เหรอ
ทารา ดื่มน้ำค่ะ
เพื่อความสุขส่วนตัวของตัวเองถึงขั้นเก็บคนโง่ๆจากไหนก็ไม่รู้มาเป็นเมียฉันไม่รู้จริงๆว่าคุณย่าคิดอะไรอยู่
น้ำนั่นรสชาติอร่อยไหมคะ คุณย่าบอกว่าให้ใส่ของที่คุณชอบลงไปด้วย
เปิด คุณย่า เปิด
เชื่อฟังฉันนะ วันนี้หนูเบลต้องเป็นหลานสะใภ้ของฉัน
เบล เธอวางแผนกำจัดเธอเหรอ
น้ำนั่นไม่อร่อยเหรอคะ ทารา คุณจะทำอะไรอ่ะ ฉันกลัวนะ
เธอหาเรื่องเองนะ
ทารา ฉันเจ็บท้องมาก สงสัยว่าฉันจะท้องเสีย
ฉันจะให้คนมาซื้อยามาให้ เรื่องที่เกิดขึ้นฉันถูกบังคับเดี๋ยวฉันจะเลี้ยงดูเธอเองแต่เรื่องความรักเธออย่าได้คิด รีบไปหานายแพทย์รณภพว่าอยู่ที่ไหนและรักษายิงโง่นั้นให้หายซะ
ลูกแม่
แค่ครั้งเดียวก็ท้องแล้วงั้นเหรอ นี่ถ้าเธอคลอดเด็กมันยาอ่อนให้นายน้อยสามขึ้นมาจะทำยังไงดีล่ะ
เธอดูถูกลูกฉัน ฉันจะไปฟ้องทารา
เน่
ทารา
เบล คุณท้องอยู่ยังจะวิ่งไปทั่วอีกชนคุณแพงเข้าจะทำยังไง เซ็นใบหย่าซะ
เราต้องเซ็นชื่อเข้าด้วยกันเหรอคะ ดีเลย ทีนี้เราก็จะได้อยู่ด้วยกันตลอดไปแล้ว <laughs> นะนะ
นายน้อยสามครับ รถมาถึงแล้วครับ
ไปส่งเบลซะ
ทารา
คุณผู้หญิงครับ เราไปกันเถอะครับ
ทารา คุณไม่ไปกับฉันเหรอคะ เราต้องอยู่ด้วยกันนะ
คุณไปอยู่วิลล่ารอยัลเพื่อรอคลอดเองเถอะ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันอีก
ไปครับ ทางนี้ครับ
ทารา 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 ฉันไม่อยากไปกับนาย ฉันจะกลับไปหาทารา ทารา
ระงับอารมณ์หน่อยเถอะคุณ นายน้อยสามเขาไม่ต้องการคุณแล้ว เขาทิ้งคุณแล้ว
ทารา ช่วยฉันด้วย ฉันปวดท้องเหลือเกิน
อย่าฝันอยู่เลย นายน้อยสามเขาต้องการกำจัดคุณเพื่อให้คุณแพงขึ้นมาแทนที่คุณ แล้วเขาก็จะจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้กับลูกของผม
ไม่จริง ทาราเขาเป็นห่วงฉัน เขาเป็นพ่อของลูกในท้องฉันนะ คุณพ่อ
ไงวันวาน
ค่ะ
ไงลูกสาวคนดีของพ่อ
คิดถึงคุณพ่อก็เลยมาหา
จริงสิ
ใช่
เห็นไหมพ่อกอดทีมา
โอ้ ฉันคิดออกแล้ว ฉันคือวันวานแห่งตระกูลเจริญชัย ที่ร่ำรวยที่สุดในเชียงใหม่ ฉันรักทาราจริงๆ แต่เขากลับฆ่าลูกกับฉันเพื่อแพง ทารา คุณไม่ต้องการลูกแต่ฉันต้องการ
ตุ๊กตาของยายโง่นั่นทำไมยังอยู่ที่นี่
นายน้อยสามครับ คุณนายยังไม่ถึงเวลารอย่อเลยครับ คนขับรถก็ติดต่อไม่ได้ครับ
แกรีบไปดูลูกฉันก่อนเลย
ครับ ครับ
หลานตา
ท่านครับ แต่เด็กคนนี้เสียชีวิตแล้วครับ
โหหลานตาสมพงษ์แกรีบติดต่อจัดการเรื่องห้องจัดงานศพหลานฉันเลยนะ
ครับ
หวานหวานเดี๋ยวรอลูกฟื้นก่อนนะพ่อจะเป็นคนบอกลูกเองว่าลูกพ่อลูกแค่คนเดียวสมพงษ์รถพยาบาลมายัง
เบลอยู่ไหน
นายน้อยสามครับ ผมหาดูรอบๆแล้ว ไม่พบร่องรอยคุณผู้หญิงเลยครับ
เป็นไปไม่ได้
ทารา ฉันจะมีลูกแล้ว ฉันจะทำของเล่นให้ลูก
เบล ฉันต้องหาเธอให้เจอให้ได้
พี่คะ
น้องฟื้นแล้ว พี่คิดว่าจะไม่ได้เจอน้องแล้วซะอีก
ลูกฉันล่ะคะ
ใจเย็นๆก่อนนะ เดี๋ยวพี่ไปพาตัวลูกมาให้ พี่ช่วยนะ
ฉัน เบลอๆรู้สึกว่าจะคลอดลูกมา2 คนนะคะ
ตอนนั้นร่างกายน้องอาจจะบาดเจ็บมากเกินไป น้องก็เลยคิดมากอะ
แต่ว่า
ไม่มีแต่หรอกวันวานน้องหายไปไหนมาตั้งนานฮะทำไมไม่ติดต่อพ่อบ้างเลย
ฉันความจำเสื่อม
แล้วพ่อเด็กล่ะ
ฉันไม่รู้
คุณแน่ใจใช่ไหมว่าที่นี่มีข่าวของเบล ดี ผมจะรีบไป โอ้
ขอโทษครับคุณลุงผมไม่ตั้งใจจะชนครับ
เด็กคนนี้ทำไมฉันรู้สึกคุ้นๆนะ
ผมไปหามีก่อนนะครับ
ลูกคนนี้นี่เผลอแป๊บเดียว วิ่งหายไปไหนแล้วเนี่ย
มามีครับแม่มีไม่ตามผมไปหรอครับเมื่อกี้ผมเจอคุณลุงแปลกๆด้วยครับ
นาวา คราวหลังอย่าวิ่งเล่นแบบนี้อีกนะ ไป กลับบ้านกับหมามีกัน
มองด้านหลังเหมือนเบลเลย
Flex TV, an exciting world of trending dramas.